รับทราบแล้วไปหัวเอ้ยหัวใจ ดอกสีห้อง ได้ยินไปหูทั้งสองคำที่เพิ่นฮ้องออกมาเว้าสาย สำเนียงบ้านบ้านเพิ่นบ่ต้องการชาวนาชาวไร่ ย้านลูกสาวลำบากยากหลาย แนวเพิ่นอยากได้แต่เคยมีสี กัดแข้วกัดฟันให้ใจให้มันนั่นถึงท้อง คิดรู้ตนซาเจ้าของมันหมายใจปองมาเป็นแรมปี วาดหวังนั่งฝันต้องมีสักวันโอกาสนั้นดี แต่เหตุการณ์มันเป็นแนวนี้ก็คงบ่มีละเด้อหนทาง นี่ล่ะนาเพิ่นว่าบุญญาบ่ฮอด วาสนาเลยบ่ได้กอดปานงูเห่าตอดล้มตึงหงายหลัง ขาอ่อนย่างซ่าย้อนใจมันลาบัดว่าได้ฟัง โอ้ยบักน้ำตากะบ้าอีหยังพองไหลพองลังหาทางสองแก้มกลับทราบแล้วนอที่เยินพอบ่คือต่ออีหยัง บักน้ำตาเศร้าสายาลังลมตายกลางทางเพิ่นยังบ่แนมบ้าคนแบกข้าวบ่มียศดาวเขาบ่ให้แก้ม บอกใจเฮาให้เศร้าเลี้ยวแนมอย่าหวังได้แอมต่างกันเหลือเกิน นี่ล่ะนาเพิ่นว่าบุญญาบ่ฮอด วาสนาเลยบ่ได้กอดปานงูเห่าตอดล้มตึงหงายหลัง ขาอ่อนย่างซ่าย้อนใจมันลาบัดว่าได้ฟัง โอ้ยบักน้ำตากะบ้าอีหยังพองไหลพองลังหาทางสองแก้มกลับทราบแล้วนอที่เยินพอบ่คือต่ออีหยัง บักน้ำตาเศร้าสายาลังลมตายกลางทางเพิ่นยังบ่แนม บ้าคนแบกข้าวบ่มียศดาวเขาบ่ให้แก้มบอกใจเฮาให้เศร้าเลี้ยวแนมอย่าหวังได้แอม ต่างกันเหลือเกิน